ดราม่าสุดๆเลยครับก็เป็นความจริงเป็นเรื่องราวของ เกี่ยวกับ ใกล้ตัวพวกเรานะครับนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คนสิ่งที่แวดล้อมต่างๆ อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ลองไปสำรวจตัวเองว่ามันใกล้เคียงกับละครเรื่องนี้ไหมนะมีทั้งชีวิตทั้งทุกอย่างมีหมดในเรื่องนี้ครับ
ในเรื่องก็อย่างที่พี่วุฒิบอกนะครับก็จะมีก็อย่างตัวทิเบตเองเนี่ยจะมีการพัฒนาการของคือมันจะตัวละครตัวนี้จะเป็นสีเทาๆครับจากดีก่อนแล้วค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆเป็นออกในแนว dark ๆหน่อยอะไรเงี้ยครับจากคนดีเปลี่ยนอุดมการณ์ตัวเองผิดหวังเข้าใจผิดจากตัวนางเอกก็เลยผันตัวเองไปเป็นมาเฟียแล้วกลับมาก็เป็นคนไม่ดีแต่พยายามจะเกลียดเขาเท่าไหร่แต่ผลสุดท้ายแล้วยิ่งอยู่ใกล้เขาก็ยิ่งรักเขามากขึ้นอะไรประมาณนี้
ก็จริง ๆ แล้วนางเอกกับพระเอก คือรักกันแต่ก็จะมีเรื่องเกิดขึ้นตลอดที่ทำให้ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ บทของทุกๆตัวละครเลยนะคะ มีความเข้มข้นแล้วก็มีที่มาที่ไป แล้วปูก็รู้สึกว่า ก็อยากให้คนดูดูเร็วๆนะคะพี่วุฒิ
รับบทเป็นปุรานะครับ เป็นคู่หมั้นของนางเอกครับ ก็ ครอบครัวกำลังจะล้มละลายครับ แม่ก็เลยเหมือนว่าสั่งให้จับนางเอกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ สักพักก็หลงผิดเพราะว่าพระเอกเนี่ยมากลับมาแก้แค้นครับ ก็กลายเป็นอีกเหมือนเป็นหนึ่งเครื่องมือของพระเอกในการแก้แค้นนางเอกอะไรเงี้ยทำให้เป็นการคนเสียคนในที่สุดไปอะไรเงี้ยครับ
ตามบทละครเลยคือเป็นคนดีครับ แต่ว่าสภาพแวดล้อมตอนเด็กๆเนี่ยมันบีบบังคับ ทำให้เราเกิดโรคที่เขาเรียกไบโพล่าขึ้นมาทำให้เราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้จากเด็กคนหนึ่งก็เลยเติบโตขึ้นมากลายเป็นสีดำ แล้วจนจบเรื่องนี้ดำหนักกว่าเดิมอีกครับ
มันถึงตัวดำหรือว่า
ตัวครับ
เล่นรับบทเป็นโตรุนะครับ โตรุเป็นมาเฟียครับที่จะคอยสอนทิเบต ในทุกๆเรื่องครับก่อนที่จะกลับมาเมืองไทยแล้วก็อยู่เมืองไทยด้วยกันครับ
โมเล่นเป็นซูซี่ค่ะ ร้ายเหมือนเดิม <laughs> ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงเฉียวๆ เปรี้ยวๆ แต่เรื่องนี้เนี่ยยอมรับว่าดราม่าสุดค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเข้าฉากกับพี่ปูไข่ ซะส่วนใหญ่เนาะ
เป็นฉากรักใส
Dark dark รัก dark dark
ค่ะก็ครีมนะคะก็รับบทเป็นบุตรค่ะเป็นน้องของพี่ซีนะคะก็เรื่องนี้มีทั้งใสๆหม่นหมองดราม่าเป็นแม่ด้วยนี่ลูกคนนี้ลูก ก็เรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างท้าทายเนาะแล้วก็ น่าสนุกมากๆเลยก็ฝากด้วยเหมือนกันนะคะ
รับบทเป็นร้อยตำรวจเอกครับ ก็เป็นเพื่อนกับนางเอกครับแล้วก็หลงรักกับน้องสาวพระเอกครับ
ก็รับบทเป็นหนุ่มนะครับก็เป็นเพื่อนพระเอกฮะตั้งแต่สมัย เด็กๆครับผมแล้วก็มาเป็นผู้จัดการโรงแรมของนางเอกนี่ครับผม
ก็คงเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าเราเริ่มถ่ายทำกันแล้วนะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับจะเห็นว่าพัฒนาการของเด็กผู้ชายคนหนึ่งซึ่งมาจากเด็กยกกระเป๋าโรงแรมแล้วก็พัฒนาการขึ้นมาจนกระทั่งเป็นมาเฟียใหญ่นะครับ จะได้เห็นการพัฒนาการของตัวละครแต่ละตัวซึ่งตัวละครทุกตัวมีความสำคัญต่อเรื่องทั้งหมดนะครับอยากให้ติดตามชมกันนะครับ
ผมเชื่อว่าถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามตั้งแต่แรกเนี่ยก็จะได้เห็นถึงพัฒนาการความรักของคนทั้งสองคนเพราะฉะนั้นผมว่า
สองคน
มันคงจะค่อนข้างขัดแย้งพอสมควร
ค่ะ
รู้ว่ารักกันแต่ก็เหมือนต้องทำเป็นเกลียดกันผมว่าความสนุกมันอยู่ที่ตรงนี้เนี่ย
ตรงนี้ค่ะใช่ค่ะ
ผมว่ามันอยู่ที่ตรงนี้แหละ